สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Unlock Easy Money ช่องที่จะช่วยให้คุณปลดล็อกศักยภาพทางการเงินแบบง่ายๆ ที่ไม่เคยมีใครบอกคุณมาก่อน วันนี้ผมไม่ได้จะมาเล่าเรื่องธรรมดาธรรมดา แต่ผมจะมาพาคุณย้อนรอยเส้นทางชีวิตของผมเอง จากมนุษย์เงินเดือนที่สิ้นหวัง สู่เจ้าของธุรกิจที่สร้างรายได้มหาศาล จากอาชีพที่ใครหลายคนอาจจะมองข้ามใช่ครับ ผมกำลังพูดถึงอาชีพทำความสะอาด แต่ไม่ใช่การทำความสะอาดแบบธรรมดาทั่วไป แต่มันคือการทำความสะอาดเฉพาะทาง ที่สามารถสร้างเงินให้ผมได้เป็นหลักล้าน ในวันนี้ผมจะพาคุณไปดูว่า ผมเปลี่ยนจากคนที่ต้องนั่งทำงานในออฟฟิศเดิมๆ ที่เงินเดือนแทบไม่พอใช้ มายืนอยู่ณจุดนี้ได้อย่างไร จุดที่ผมสามารถกำหนดชีวิตตัวเองได้ทุกอย่าง มีอิสระทางการเงินอย่างแท้จริง ลิงซึ่งไม่ใช่เรื่องง่ายเลย แต่ก็ไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้เช่นกัน มันคือเรื่องราวของความพยายาม ความล้มเหลว และการลุกขึ้นสู้ในแบบฉบับที่ผมไม่เคยเล่าให้ใครฟังมาก่อน นี่คือเรื่องราวที่แท้จริงของผม ที่อยากให้คุณได้เรียนรู้ และนำไปใช้เพื่อปลดล็อกชีวิตของคุณเอง ผมอยากให้คุณเชื่อว่าเงินง่าย ๆ มีอยู่จริง และใครๆก็สามารถสร้างมันนั้นขึ้นมาได้แค่คุณต้องกล้าที่จะมองหา และลงมือทำในสิ่งที่แตกต่างออกไปจากคนอื่น วันนี้เราจะมาเจาะลึกไปพร้อมๆกัน ว่าเส้นทางของผมจากศูนย์สู่ร้อยล้าน มันเริ่มต้นขึ้นได้อย่างไร และมีบทเรียนอะไรที่ผมอยากจะแบ่งปันกับคุณบ้าง ทุกวินาทีของคลิปนี้มีค่า และผมรับรองว่ามันจะเปลี่ยนมุมมองของคุณที่มีต่อการหาเงินไปตลอดกาล แต่ก่อนหน้านี้ชีวิตของผมไม่ได้เป็นแบบนี้เลย ภาพที่ทุกคนเห็นอยู่นี้คือชีวิตจริงเมื่อ สิบ ปีที่แล้ว ผมเป็นแค่พนักงานออฟฟิศธรรมดาธรรมดาที่ต้องตื่นแต่เช้ามืด เพื่อไปขึ้นรถไฟฟ้าเบียดเสียดกับผู้คนมากมาย เข้ามานั่งทำงานในห้องสี่เหลี่ยมเดิมๆ เจอกับงานเดิมๆที่ซ้ำซากจำเจ เงินเดือนที่ได้มาก็แทบจะชนเดือน บางเดือนก็แทบไม่พอใช้